มีใครทำ challenge ดาวไม่ผ่านแล้วเกิดความกังวลไหมคะ จากการค้นหาข้อมูลของจรินนะคะ จรินได้พบว่ามีหลายๆคนนะคะ ที่ทำ challenge ดาว challenge แรกผ่าน มันก็จะมี challenge ใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆ ดาวไม่ใช่แค่100ดวงที่เราทำสำเร็จ มันก็จะมี challenge ใหม่เป็น100ดวง 200 ดวงขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ คือดาวเนี่ยเป็นสินค้าของระบบ Facebook นะคะ ถ้าเรายิ่งทำแล้วก็มีการได้รับดาวเยอะๆ มันก็เป็นข้อดีในประสิทธิภาพของตัวเราเองนะคะ แต่ไม่ใช่เรื่องที่จะมาทำให้เราเป็นกังวล เพราะการที่เราไม่สำเร็จการสร้างการทำ challenge ของดาว ไม่ใช่ว่าเราจะถูกตัดสิทธิ์การสร้างรายได้นะคะ การทำ challenge ดาวเป็นโปรแกรมเสริมเพื่อพัฒนาตัวเราเองให้ทำ challenge ดีๆยิ่งขึ้นไปนะคะ challenge หลักก็คือ challenge ประจำสัปดาห์ ถ้าคุณทำ challenge หลักผ่านแล้วก็พัฒนาคอนเทนต์ไปเรื่อยๆ มันก็เพิ่มประสิทธิภาพการเข้าถึง การมีผู้ติดตามอะไรหลายๆ อย่างขึ้นไปก็คือประสิทธิภาพของงานของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งต่อให้คุณไม่ผ่านการสร้าง challenge ของดาว ไม่ผ่าน challenge ของดาว คุณก็ยังมีสิทธิ์ได้รับเครื่องมือการสร้างรายได้นะคะ ไม่ต้องกังวลว่าถ้าไม่ผ่านแล้วจะไม่ได้นะคะ ได้ค่ะ แต่มันก็ใช้เวลา ถ้าคุณนะคะสามารถ ผ่านในแต่ละสัปดาห์ได้ก็ถือว่าคุณเยี่ยมยอดนะคะ แต่ไม่ผ่านก็ไม่ใช่เรื่องที่ว่าคุณจะต้องมานั่งกังวลแล้วว่าไป อยากให้คนนู้นคนนี้เขาส่งมาให้ เพราะการส่งดาวเนี่ย เขาสามารถ ระบบ Facebook อ่ะเขาสามารถที่จะตรวจสอบได้ว่าการได้ดาวมาเนี่ย ได้มาด้วยลักษณะไหน เป็นการฮั้วกันหรือเปล่า เป็นการให้กันโดยผลงานหรือเปล่า หรือว่าเป็นการให้กันโดย เหมือนกับว่าไปบอกเพื่อนให้ส่งมาอย่างเงี้ยหรือเปล่านะคะ เพราะว่าการทำทุกอย่างจะต้องถูกตรวจสอบ การได้มาขอให้มันเป็นธรรมชาติ การที่จะได้มาแบบธรรมชาติก็คือการที่เราสร้างผลงานให้ถูกใจคนดู ให้ได้มาซึ่งดาวนะคะ แล้วก็คนที่เขาไม่ผ่าน challenge ดาว แต่เขาผ่าน challenge อื่นๆ และมีการพัฒนาผลงานขึ้นไปเรื่อยๆๆๆๆเขาก็ผ่านการ สร้างรายได้ ได้เครื่องมือการสร้างรายได้ มีหลายคนยืนยันแน่นอนเลยค่ะว่าไม่ผ่าน challenge ดาวก็สร้าง